I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก V บุรีรัมย์59 Channel ช่องแนวทางการแกะซ่อมมือถือเบื้องต้นที่เพื่อนสมาชิกทุกคนสามารถที่จะทำตามได้นะครับ เคสนี้เป็นเคสของ Samsung Galaxy นะครับ A7 2018 นะครับ อาการก็ตามที่เห็นเลยนะครับ จะเห็นว่าฝาหลังเปิด ออกมาแบบนี้เลยนะครับ เนื่องจากสาเหตุก็คือแบตบวมนะครับ แบบแบตเป่งออกมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนสมาชิกนะครับหรือว่าเพื่อนที่แวะเข้ามารับดูรับชมนะครับ เจออาการแบบนี้นะครับ ก็แนะนำให้ รีบหาแบตมาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยให้แบตบวมแบตเป่งแบบนี้เราจะมาดูกันนะครับ ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้แล้วมันจะมีปัญหากับสายแพนะครับ2เส้นนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวแบตเตอรี่นี้อยู่ใต้สายแพนะครับ ถ้าแบต บวมเป่งออกแบบนี้ มันจะทำให้ดันนะครับ ดันสายแพแบบนี้นะครับ อาจจะทำให้ตัวสายแพเนี่ยขาดหรือว่าตัวซ็อกเก็ต มีปัญหาได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าฝาหลังตัวนี้นะครับ ฝาหลังไม่เปิด มันก็จะดันตัวจอด้านหน้าตัวนี้นะครับ พวกจอด้านหน้านี้อาจจะ burn นะครับ หรือว่าจออาจจะแตกเสียหายได้ครับ ถ้ามีอาการแบบนี้แล้วก็แนะนำนะครับให้รีบหาแบตมาเปลี่ยน หรือว่าส่งช่างให้ทำการเปลี่ยนแบตให้นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับฝาหลังมันเปิดอยู่แล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนต่อไปที่เราจะแกะเปลี่ยนแบตก็สามารถที่จะไขน็อตออกแล้วก็ทำการแกะแบตเปลี่ยนก้อนใหม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนของการแกะแบตต่างๆกันเลยครับ ก็อย่าลืมนะครับตัวถาดซิมนะครับต้องนำออกไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเผลองัดเผลอแกะยังที่ตอนที่มีถาดซิมอยู่เดี๋ยวจะทำให้ถาดซิมเสียหายได้นะครับ ก็เมื่อเราได้นำน็อตออกหมดทุกตัวแล้วนะครับ ก็ค่อยๆแซะแล้วก็เปิดฝาหลังออกมาได้เลยครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็ปลดตัวสายแพแบตเตอรี่ก่อนเลยนะครับ ก็ตามด้วยนะครับ เมื่อสายแพชาร์จสายแพจอนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับได้บวมนะครับ แล้วก็เป่งออกมานะครับ ก็ การแกะนี่ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นน้ำยาละลายกาวช่วย เพื่อที่จะให้แกะแบตเตอรี่ออกง่ายขึ้นนั่นเองครับ ก็ในการแกะแบตลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้เป็นพลาสติกบางนะครับ ค่อยๆแซะค่อยๆเปิดนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปงัดแรงๆแล้วเนี่ยตัวนี้แบตมันมีอาการบวมอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะเกิดอันตรายจากแบตเตอรี่ได้นะครับ ก็ที่สำคัญเลยนะครับ อย่าใช้เป็นพวกของแข็งที่มันเป็นเหล็กเป็นพวกโลหะในการงัดแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้แบตเตอรี่ลัดวงจร แล้วก็เกิดการช็อตเกิดการระเบิดรั่วได้นะครับ ถ้าเคสนี้นะครับแบตเตอรี่มันบวมเป่งมากเลยนะครับ เราก็จะใช้น้ำยาเยอะนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะค่อยๆแซะค่อยๆงัดตัวแบตเตอรี่ออกครับ ก็ในแบตเตอรี่ของ Samsung หลายๆรุ่นนะครับ จะ มีความเหนียวนะครับ แล้วก็จะลงกาวไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับพวกยี่ห้อของ Oppo Vivo ที่เคยแกะๆกันมานะครับ ตัวนั้นจะแกะแบตเตอรี่ออกง่ายกว่านะครับ ของ Samsung แล้วเนี่ยเขาจะลงกาวไว้ที่ใต้แบตค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นพลาสติกในการแกะในการงัดนะครับ จะเห็นว่ากาวติดอยู่ที่ใต้แบตตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย ตัวนี้เป็นกาวมาจากโรงงานเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนสมาชิกนะครับ เห็นว่าแบตมันมีอาการบวมมีอาการเป่งแล้วดันฝาหลังนะครับ ก็แนะนำนะครับให้รีบทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะทำเกิดความเสียหายกับ ตัวมือถือของเราได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ สายแพรนะครับ ถ้ามันดันมากๆ อาจจะทำให้พวกซ็อกเก็ตต่างๆ เสียหายหรือว่าสายแพรเสียหายได้ครับ ก็สำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่แวะเข้ามารับดูรับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนสมาชิกใหม่นะครับ ช่อง V บุรีรัมย์59 ก็เป็นช่องแนวทางการแกะซ่อมมือถือเบื้องต้นนะครับ ที่เพื่อนสมาชิกสามารถทำตามได้นะครับ ภายในช่องก็ยังมีแนวทางการแกะซ่อมมือถือกว่า100รุ่นนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกได้เป็นแนวทางแล้วก็รับดูรับชมกันครับ ก็เมื่อเราได้นำตัวแบตเตอรี่ก้อนที่มันบวมแล้วนะครับ ออกต่อไปในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมานำแบตเตอรี่ก้อนใหม่มาวางกันนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น A750 หรือว่า a7 2018 นั่นเองนะครับ แล้วก็จะใช้ร่วมกับ Samsung Galaxy A10 ได้ด้วยครับ ก็ ยี่ห้อแบตนะครับว่าเพื่อนสมาชิกสามารถใช้ได้ทุกยี่ห้อนะครับก็แนะนำการรับประกันนะครับแล้วก็ดูมอก.นะครับแล้วก็ ซื้อจากตัวแทนจำหน่ายที่เชื่อถือได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็มีระบบป้องกันแบตเตอรี่ระเบิดนะครับมีIC ป้องกันแบตเตอรี่ลัดวงจรด้วยนะครับ แล้วก็การรับประกันของแบรนด์ของตัวนี้ก็รับประกันให้ที่1ปีครับ ก็มาเทียบขนาดนะครับก็ขนาดเท่ากันกับตัวแบตเตอรี่แท้ของ Samsung เลยนะครับ ก็กาวที่เราได้แกะออกนะครับก็จะมีความเหนียวเพียงเล็กน้อยนะครับในขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะลงกาว2หน้าเพื่อช่วยยึดแบตเตอรี่ไว้อีกชั้นหนึ่งด้วยครับ เมื่อเราได้แปะกาวนะครับยึดแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วในขั้นตอนต่อไปนะครับก็ค่อยๆวางตัวแบตเตอรี่ให้ลงล็อกนะครับขยับสายแพรนะครับแล้วก็ ใส่สายแพรแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยครับ ก็อย่าลืมแพร2เส้นนะครับเป็นแพรจอกับแพรชาร์จด้านล่างนะครับก็ประกอบกลับเข้าไปด้วยครับ ก็ ใส่ฝาครอบนะครับด้านหลังนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเปิด test ชาร์จกันนะครับตัวนี้อย่าลืมนะครับกด ใช้แรงกดนิดนึงนะครับเนื่องจากเรายังไม่ได้ไขน็อตยึดตัวบอร์ดนะครับมันจะทำให้เปิดไม่ติดนะครับเพราะว่าตัวแพรสวิตช์มันไม่ชนกับตัวบอร์ดนั่นเองนะครับ ตัวนี้เครื่องก็เปิดติดขึ้นมาแล้วครับ ก็อย่าลืมนะครับเสียบสายชาร์จนะครับเช็คสถานะของการชาร์จดูนะครับว่าชาร์จเข้าเป็นปกติดีหรือเปล่านะครับ ก็เหลือในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องมาลงกาวตัวฝาหลังที่มันได้เปิดนะครับ แล้วก็หลุดออกครับ ก็อย่าลืมนะครับทำความสะอาดนำคราบกาวเก่าออกให้หมดนะครับ เพราะว่าเวลาเราลงฝาหลังไปอันใหม่ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราประกอบสนิทดีนะครับ ก็ขั้นตอนการเก็บคราบกาวต่างๆ ก็เป็นขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนสมาชิกต้องให้ความสำคัญด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บคราบกาวต่างๆ ออกแล้วเนี่ยเวลาเราวางฝาหลังลงไปแล้วมันจะประกอบไม่สนิทนะครับ ก็อย่าลืมนะครับใส่น็อตกลับคืนให้หมดทุกตัวครับ ก็ยังเหลือฝาหลังตัวนี้นะครับ ที่เราต้องลงกาวใหม่แล้วก็ประกอบกลับคืนให้ลูกค้าครับ ก็มีเพื่อนสมาชิกถามมานะครับ ว่าใช้กาวติดหน้าจอนะครับ ติดฝาหลังได้ไหมนะครับ ก็ต้องตอบว่าได้นะครับ เพราะว่าที่ผมใช้อยู่ในหลาย ๆ คลิปนะครับ ก็ใช้กาวตัวนี้นะครับ ติดฝาหลังนะครับ ก็คือคุณสมบัติของเขาก็ใช้ในการติดพวกอุปกรณ์มือถืออยู่แล้วนะครับ เพราะว่าบางทีเราต้องยกแกะยกซ่อมนะครับ มันมีอะไรหรือว่ามี อุปกรณ์มือถือที่เสียหายนะครับ กาวตัวนี้ข้อดีก็คือเวลาติดแล้วจะติดแน่นนะครับแล้วก็เวลาเรายกออกก็ใช้ความร้อนเป่านะครับ กาวก็จะคลายตัวนะครับ หรือว่าสามารถที่จะใช้พวกแอลกอฮอล์นะครับ น้ำยาละลายกาวก็สามารถที่จะทำให้กาวเสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็แกะซ่อมในส่วนต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ ก็ที่สำคัญเลยนะครับ อย่าใช้กาวร้อนเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่ากาวร้อนเมื่อโดนพลาสติกแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแกะออกได้นะครับ หรือว่ามันอาจจะไปทำความเสียหายนะครับ กับชิ้นส่วนพวก IC ต่างๆ ได้ครับ กาวร้อนนี่ห้ามเด็ดขาดนะครับ ใช้กับอุปกรณ์มือถือไม่ได้นะครับ ก็เมื่อกาวหมาดสักครู่แล้วนะครับ เราก็ค่อยๆวางตัวฝาหลังลงไปครับ ในส่วนของกาวที่มันเลอะมันเยิ้มออกมานะครับ เราก็สามารถที่จะลูบที่จะเช็ดออกได้นะครับ ว่าช่วงนี้กาวยังไม่แห้งสนิทดีนะครับ ก็รัดหนังยางนะครับช่วยยึดฝาหลังไว้นิดนึงนะครับ รอกาวแห้งสนิทดีแล้วเราค่อย ส่งคืนลูกค้านะครับ ก็สำหรับคลิปนะครับ การแกะเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Samsung Galaxy A7 2018 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนสมาชิกมือใหม่นะครับหรือว่าท่านที่ต้องการเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยตัวเองนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับดูรับชมนะครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมานะครับ ก็ช่อง V บุรีรัมย์59 นะครับ ก็เป็นช่องแนวทางการแกะซ่อมมือถือเบื้องต้นที่เพื่อนสมาชิกสามารถที่จะทำตามได้ครับ ก็ประกอบทุกอย่างกลับคืนให้ลูกค้านะครับ อย่าลืมถาดซิมนะครับเดี๋ยวในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองเสียบชาร์จกันดูอีกรอบนึงนะครับ ก็ปรากฏว่าทุกอย่างปกติดีแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะส่งคืนลูกค้า ขอบคุณสำหรับการรับดูรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ